โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชเซลาอิตาลีครับลาซิโออันดับแปดจะเปิดบ้านเจอกับ เอซี มิลานอันดับสามครับลาซิโอสี่สิบแต้มจากการชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สิบเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฟิโอเรนติน่ามาหนึ่งต่อสองนะครับมาริโอซารีหมดสิทธิ์ใช้งานแพทริกที่ยังเจ็บนะครับคืนนี้ประตูน่าจะเป็นอีวานโปเวเดลเหมือนเดิมครับเกมรับเป็นอเลสซิโอโรมาโยลี่นะครับตรงกลางเนี่ยมาริโอเกนดูซี่นารุกลุยส์อาเบโตกุสตาฟอีแซ็กเซนฟิลิปเป้แอนเดอร์สันกองหน้าชิโร่อิมโมบิเล่นะครับหรือถ้ามองในแง่การ rotation อาจจะได้เห็นเปโดรหรือไม่ก็คอสตาลินอสลงมาสลับบ้างครับในขณะที่ เอซี มิลานห้าสิบสามแต้มจากการชนะสิบหกเสมอห้าแพ้ห้านะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอตาลันตามา หนึ่งหนึ่ง ครับคืนวันนี้เนี่ยเซฟาโดปิโอลี่หมดสิทธิ์ใช้งานลูก้าโยวิชที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักๆประตูไมเมยองครับเกมรับเนี่ยมาลิกเตียวกับซิมงเคียนะครับตรงกลางอิสเบลเบนนาแซน่าครับแนวรุกคริสเตียนภูริสิตราเฟลเลอารูเบนลอฟตัสชิกนะครับหน้าเป้าโอลิวิเยชิรูครับนัดแรกเจอกันเป็นมิลานเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองมิลานบุกมาเป็นต่ออยู่นะครับเอซีมิลานเนี่ยถ้ามองในแง่การไล่ยูเวนตุสตามอยู่สี่แต้มเพียงแต่ว่าสองนัดหลังสุดมิลานไม่ชนะในเกมลีกนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนลาซิโอเป็นทีมแพ้สลับชนะแล้วก็อย่าลืมว่ามีเกมแชมเปี้ยนลีกกับเปเชอาขออภัยกับบาเยิร์นรออยู่คือวันอังคารอีกอย่างใดก็ตามนะครับเล่นในกรุงโรมก็แม่โอกาสที่เอซีมิลานจะบุกมาชนะก็ไม่ง่ายครับดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจลาซิโอซื้อสองมุมนะครับพี่เจตมองว่าเกมนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับให้เชียร์ลาซิโอเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย